อืมชิมให้ดูนะคะ ผัดกะเพราไก่สเต็กนะ ผัดกะเพราสเต็กไก่นะคะ เอาสเต็กไก่นะคะ ทอดสเต็กไก่แล้วมาผัดกะเพรานะคะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราชิมไปแล้วครึ่งจานนะคะ นี่ อืม มันเผ็ดอ่ะจี๊ดจ๊าด อืม อืมเป็นแบบกะเพราอ่ะที่เราถนอมอาหารไว้นะคะ เขาเรียกกะเพราแบบเก็บไว้มันก็จะสีดำๆอย่างนี้นะคะ แต่มันผัดแล้วมันก็มีกลิ่นหอมนะคะ มันก็กินได้นะคะ มันก็มีกลิ่นหอม อืมมันอร่อย มันอร่อย มันใช้ได้เลยอ่ะ มัน perfect นะคะ อ๋อลมแรงนะคะ ลมแรง หนาวนะคะ ตอนนี้ อากาศเย็นมากเลยนะคะศรีราชา นี่ อร่อยมากเลยอ่ะ ผัดแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แค่แบบว่า ซอสสองหยดจิ๊ดๆน้ำปลาจิ๊ดๆแล้วก็ผัด เพราะว่า สเต็กไก่ของเราอ่ะ มันแบบ มันเราหมักไปแล้วนะคะ มันก็จะเค็มน้อยๆนะคะ หมักแบบ หมักแบบว่าไม่ให้เค็มเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะไม่กินโซเดียมนะคะ โซเดียมเยอะๆมันทำให้เป็นโรคไตนะคะ เราก็เลยหมักแบบ รส อ่อนๆนะคะจะแบบเค็มน้อยๆนะคะ เรามาผัดกะเพรานะ อร่อยมาก ใส่พริกเยอะๆหน่อยนะคะ มันจะได้จี๊ดจ๊าดนะ เผ็ดเมื่อกี้เผ็ดแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ กับพริก อย่าลืมนะ กินข้าวมื้อละหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ ทำเนี่ยแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตเลย คุณจะไม่มีการอ้วนแน่นอน กินข้าวหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ เช้ากลางวันเย็นทำแบบนี้คุณจะไม่มีวันอ้วนแน่นอนนะคะคุณกินนมเปรี้ยว นมจืด นมอะไรก็ได้ แล้วก็กินผลไม้ผักเยอะๆ กับข้าวนะคะ ก็ต้องเน้นผักเยอะๆ มันจะไม่มีทางที่คุณจะอ้วนแน่นอน เพราะคุณไม่ได้กินเกิน เพราะคุณกินแค่หนึ่งถ้วยเล็ก กินกับเยอะๆได้นะคะ แต่ต้องเป็นอกไก่แล้วต้องเลือกด้วยนะคะ อย่ากินหนังนะคะ อืม